กล้วยตากกับกล้วยน้ำว้า แบบไหนประโยชน์มาก ชนิดไหนน้ำตาลสูง คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่ากล้วยที่เราชอบกินกันแทบทุกวัน ทั้งกล้วยน้ำว้าสุกที่หวานหอม กินง่าย กับกล้วยตากที่เหนียวนุ่ม หวานเข้มข้น แบบไหนกันแน่ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่า และแบบไหนที่ซ่อนน้ำตาลสูงจนควรระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องดูแลระดับน้ำตาลในเลือดอย่างใกล้ชิด กล้วย ผลไม้พื้นบ้านที่อยู่คู่คนไทย กล้วยคือผลไม้ที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยคุณค่า คนไทยรู้จักกล้วยมาตั้งแต่สมัยโบราณ ใช้กิน ใช้ทำขนม หรือแม้แต่ถวายพระในงานบุญต่างๆ กล้วยถือเป็นของดีราคาถูกที่อยู่ในทุกบ้าน ทั้งช่วยให้อิ่มท้อง มีใยอาหารสูง และย่อยง่าย เหมาะกับผู้สูงอายุที่ต้องการพลังงานจากธรรมชาติ แต่กล้วยก็มีหลายแบบค่ะ โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าสุกกับกล้วยตาก ที่หน้าตาเหมือนกัน แต่สารอาหารต่างกันพอสมควร และอาจส่งผลต่อสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือควบคุมน้ำหนักอยู่ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันว่า กล้วยแบบไหนเหมาะกับใคร และจะกินอย่างไรให้สุขภาพดีไปนานๆ กล้วยน้ำว้าสุก พลังงานพอดี ดีต่อระบบขับถ่าย แค่พูดถึงกล้วยน้ำว้าสุก ก็ชวนให้รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาทันทีนะคะ กล้วยชนิดนี้อยู่คู่ครัวไทยมานาน ใครๆก็เคยกินตั้งแต่เด็กจนถึงวัยเกษียณ เป็นผลไม้ที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมากมาย จนแพทย์หลายคนแนะนำให้ผู้สูงอายุมีกล้วยน้ำว้าไว้ติดบ้าน เพราะกล้วยน้ำว้าสุกเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารครบในหนึ่งลูกเล็กๆ ทั้งพลังงาน วิตามิน และเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกาย ในกล้วยน้ำว้าสุกขนาดกลางหนึ่งลูกประมาณ หนึ่งร้อย กรัม มีพลังงานราว เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ และน้ำตาลธรรมชาติประมาณ สิบสอง กรัม น้ำตาลนี้เป็นน้ำตาลจากผลไม้โดยตรง เช่นกลูโคส ฟรุกโตส และซูโครส ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมและนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที ไม่สะสมในรูปไขมันเหมือนขนมหวานอื่นๆ กล้วยน้ำว้าช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น หนึ่งในประโยชน์ที่ผู้สูงอายุรู้กันดีคือ ช่วยให้ถ่ายคล่อง เพราะกล้วยน้ำว้ามีใยอาหารสูงมาก โดยเฉพาะชนิดที่ละลายน้ำได้ เมื่อเรากินเข้าไป ใยอาหารจะช่วยให้ระบบลำไส้ทำงานเป็นจังหวะ ช่วยเพิ่มมวลอุจจาระ ทำให้อุจจาระนุ่ม ขับออกง่าย ลดปัญหาท้องผูกที่เป็นเรื่องกวนใจของผู้สูงวัยหลายคน ถ้าในแต่ละวันเรากินกล้วยน้ำว้าสุกหลังอาหารเช้าเพียงหนึ่งลูก แล้วดื่มน้ำตามสักแก้ว จะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในไม่กี่วันค่ะ บำรุงหัวใจและความดันให้สมดุล กล้วยน้ำว้าเป็นแหล่งของโพแทสเซียมชั้นดี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของน้ำในร่างกาย ช่วยควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับเหมาะสม ลดภาระการทำงานของหัวใจ และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจขาดเลือดในผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุจำนวนมากมีปัญหาความดันสูง แต่กลัวกินผลไม้เพราะกลัวน้ำตาล กล้วยน้ำว้าสุกจึงถือเป็นทางเลือกที่ดี เพราะให้พลังงานพอดี ไม่หวานจัด และอุดมไปด้วยสารที่ช่วยควบคุมความดันในเวลาเดียวกัน เสริมสมองและระบบประสาทให้ทำงานดี วิตามิน บี หก ในกล้วยน้ำว้าสุกเป็นตัวช่วยสำคัญของระบบประสาท ช่วยสร้างสารสื่อประสาทในสมอง เช่นเซโรโทนิน ที่มีผลต่ออารมณ์ ความจำ และความรู้สึกผ่อนคลาย หลายงานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่ได้รับวิตามิน บี หก อย่างเพียงพอ จะมีภาวะอารมณ์ดีขึ้น สมาธิดี และนอนหลับสบายกว่าเดิม ลองสังเกตดูสิคะ วันที่คุณรู้สึกเครียดหรือเหนื่อยมาก ถ้าได้กล้วยน้ำว้าสุกสักลูก กับน้ำอุ่นอีกแก้วหนึ่ง ร่างกายจะรู้สึกเบาขึ้นเล็กน้อย สมองปลอดโปร่งขึ้น และอารมณ์ดีขึ้นอย่างประหลาดใจ กล้วยช่วยให้หลับสบาย ในกล้วยน้ำว้าสุกยังมีแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ลดอาการตึงหรือเกร็ง และยังช่วยให้หลับได้ลึกขึ้นในช่วงกลางคืน หลายคนอาจเคยนอนหลับยากหรือตื่นบ่อย การกินกล้วยน้ำว้าสุกก่อนนอนสักครึ่งลูก จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและหลับสบายขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยา วิธีแนะนำในการกินกล้วยน้ำว้าให้ได้ประโยชน์สูงสุด กินหลังอาหารเช้า หรือก่อนออกกำลังกายเบาๆจะดีที่สุด ถ้าอยากเพิ่มคุณค่า อาจกินคู่กับโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือข้าวโอ๊ตเล็กน้อย ดื่มน้ำตามด้วยเสมอ เพื่อช่วยให้ใยอาหารทำงานได้เต็มที่ สิ่งสำคัญคือ อย่ากินมากเกินไป วันละ หนึ่งถึงสอง ลูกก็เพียงพอแล้ว เพราะแม้จะเป็นน้ำตาลธรรมชาติ แต่ถ้าเกินความต้องการ ร่างกายก็จะเก็บไว้ในรูปพลังงานส่วนเกินได้เช่นกัน
กล้วยตาก หวานเข้มข้นแต่ยังมีคุณค่า ถ้าพูดถึงของว่างแบบไทยๆ ที่ทั้งอร่อยและมีเรื่องราวในตัวเอง กล้วยตากคือสิ่งหนึ่งที่ผู้สูงอายุหลายคนคุ้นเคยกันดีค่ะ เพราะเป็นของที่อยู่ในวิถีชีวิตคนไทยมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ทั้งทำกินเอง ทำขาย หรือใช้เป็นของฝากติดมือ เวลาจะไปเยี่ยมญาติ กล้วยตากมีต้นกำเนิดจากภูมิปัญญาการถนอมอาหารแบบบ้านๆของชาวสวนกล้วย สมัยก่อน เมื่อกล้วยน้ำว้าสุกพร้อมกันจำนวนมาก กินไม่ทัน คนโบราณจึงใช้วิธีตากแดด เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา แสงแดดและลมธรรมชาติช่วยลดความชื้นในกล้วยลงอย่างช้าๆ จนเนื้อกล้วยเริ่มเหนียวแน่น กลิ่นหอมเข้มและรสหวานมากขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ถือเป็นการแปรรูปที่เรียบง่าย แต่ชาญฉลาดของคนไทยจริงๆค่ะ อย่างไรก็ตาม ความหวานที่เพิ่มขึ้นนั้น ก็มีเรื่องที่เราต้องระวังเหมือนกันนะคะ เพราะในกระบวนการตาก กล้วยจะสูญเสียน้ำออกไปมาก เมื่อน้ำลด ปริมาณน้ำตาลและพลังงานต่อชิ้น ก็จะเข้มข้นขึ้นหลายเท่า กล้วยตากขนาดกลางเพียงหนึ่งชิ้น ประมาณ ห้าสิบ กรัม ให้พลังงานราว หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ และมีน้ำตาลสูงถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัม ซึ่งมากกว่ากล้วยน้ำว้าสุกถึงเกือบสองเท่าเลยค่ะ นั่นหมายความว่า ถ้าเรากินกล้วยตากสองชิ้นเข้าไป ก็เท่ากับกินข้าวประมาณครึ่งจานเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน หรือกำลังคุมน้ำหนัก จึงควรกินพอดีไม่เกินวันละหนึ่งชิ้นเล็ก และควรกินหลังมื้ออาหาร เพื่อป้องกันน้ำตาลพุ่งเร็วเกินไป ถึงจะมีน้ำตาลสูง แต่กล้วยตากก็ไม่ได้เลวร้ายเลยนะคะ เพราะยังคงคุณค่าทางอาหารของกล้วยน้ำว้าไว้ครบถ้วน เช่น ใยอาหาร ช่วยให้ขับถ่ายสะดวก ลดอาการท้องผูก โพแทสเซียม ช่วยควบคุมความดันโลหิต แมกนีเซียม และวิตามิน บี หก ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย บรรเทาอาการตะคริว และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย หลายคนอาจเคยสังเกตว่า เมื่อรู้สึกอ่อนแรง เหนื่อย หรือไม่มีแรงเดิน พอกินกล้วยตากเข้าไปเพียงครึ่งชิ้น ร่างกายก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้น เพราะกล้วยตากเป็นแหล่งของพลังงานเร็ว ที่ร่างกายดูดซึมได้ไว น้ำตาลธรรมชาติจากผลไม้ จะเข้าไปกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น หัวใจเต้นมีแรงขึ้นเล็กน้อย และสมองก็ปลอดโปร่งขึ้นด้วย ดังนั้นสำหรับบางช่วงเวลา โดยเฉพาะก่อนออกไปเดินเล่น หรือทำงานบ้าน หลังออกกำลังกายเบาๆ หรือระหว่างเดินทางไกลที่รู้สึกเพลีย กล้วยตากเพียงชิ้นเล็กๆ ก็อาจเป็นเพื่อนคู่ใจที่เติมพลังให้ได้อย่างพอดี แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นหรือก่อนนอนควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะน้ำตาลในกล้วยตากอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ร่างกายจะไม่เผาผลาญทัน และกลายเป็นพลังงานส่วนเกินสะสมไว้ในรูปไขมัน ยิ่งในผู้สูงอายุที่ระบบเผาผลาญทำงานช้าลง การกินกล้วยตากก่อนนอนจึงไม่เหมาะค่ะ อีกเคล็ดลับเล็กๆ คือ ถ้าอยากกินกล้วยตากให้อร่อยและสุขภาพดี สามารถกินคู่กับถั่วลิสงคั่วไม่เค็ม หรืออัลมอนด์สัก สองถึงสาม เม็ด ไขมันดีจากถั่วจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลจากกล้วยได้ช้าลง ลดโอกาสที่น้ำตาลในเลือดจะพุ่งเร็ว และยังช่วยให้อิ่มนานขึ้นด้วย กล้วยตากจึงเปรียบเสมือนของหวานธรรมชาติ ที่มีทั้งคุณและโทษในตัว อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเวลาและปริมาณอย่างไร ถ้ารู้จักกินอย่างมีสติ กล้วยตากก็จะไม่ใช่ของต้องห้าม แต่จะกลายเป็นของว่างที่อบอุ่นหัวใจ และให้พลังได้อย่างพอดีในทุกช่วงวัย ตอนนี้อยากให้ลองคิดดูว่า ในวันที่ร่างกายต้องการพลังเพิ่มเล็กน้อย คุณจะเลือกกล้วยตากครึ่งชิ้นเล็กๆ อย่างตั้งใจไหมคะ เพียงเท่านี้ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพดีในทุกวันได้ง่ายๆเลยค่ะ กล้วยแบบไหนเหมาะกับใคร เวลาพูดถึงกล้วย หลายคนอาจมองว่า ก็เหมือนกันทั้งนั้น ไม่เห็นต้องเลือกให้ยุ่งยากเลย แต่ในความเป็นจริงแล้ว กล้วยแต่ละแบบมีลักษณะเฉพาะ และส่งผลต่อร่างกายต่างกันอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องระบบเผาผลาญ พลังงาน และน้ำตาลในเลือด กล้วยน้ำว้าสุก เพื่อนแท้ของคนรักสุขภาพ กล้วยน้ำว้าสุกเป็นของว่างที่เหมาะกับผู้สูงอายุที่สุดชนิดหนึ่งเลยค่ะ เพราะทั้งย่อยง่าย อิ่มนาน และไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเร็วเกินไป ร่างกายของเราหลังอายุ หกสิบ ปี มักจะเผาผลาญพลังงานได้น้อยลง การกินกล้วยน้ำว้าสุกหนึ่งลูกในมื้อเช้า หรือระหว่างวัน จึงให้พลังพอดีโดยไม่หนักเกินไป นอกจากนี้ใยอาหารในกล้วยยังช่วยให้ขับถ่ายสบาย เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรัง ซึ่งพบได้บ่อยในวัยเกษียณ และสารโพแทสเซียมในกล้วยยังช่วยปรับสมดุลความดันโลหิต ทำให้หัวใจทำงานเป็นจังหวะสม่ำเสมอ อีกหนึ่งข้อดีคือ ความสบายใจหลังรับประทาน กล้วยน้ำว้าสุกมีรสหวานละมุนแบบธรรมชาติ กินแล้วรู้สึกสดชื่น โดยไม่ต้องกลัวน้ำตาลเกิน ร่างกายได้รับพลังอย่างนุ่มนวล ไม่ทำให้รู้สึกแน่นหรือร้อนใน เหมาะกับการกินหลังมื้ออาหารเช้า หรือก่อนเดินออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินรอบบ้าน หรือรดน้ำต้นไม้ยามเช้า กล้วยน้ำว้าสุกก็เป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อยเลยค่ะ กล้วยตาก พลังงานเข้มข้นสำหรับวันที่ใช้แรงมาก ในอีกด้านหนึ่ง กล้วยตากก็มีเสน่ห์ของมันค่ะ เพียงแค่เปิดห่อกล้วยตากออกมา กลิ่นหอมหวานที่อบอวลก็บอกเลยว่า พลังงานมาเต็ม เพราะกล้วยตากคือกล้วยที่ผ่านกระบวนการระเหยน้ำออก เหลือแต่เนื้อที่เข้มข้น และน้ำตาลธรรมชาติ สำหรับคนที่ทำงานกลางแดด เดินเยอะ หรือเดินทางบ่อย กล้วยตากถือเป็นของว่างที่พกง่าย และช่วยเติมพลังได้ทันที ร่างกายสามารถดูดซึมน้ำตาลในกล้วยตากไปใช้ได้รวดเร็ว จึงเหมาะกับช่วงเวลาที่รู้สึกอ่อนเพลีย หรือระหว่างกิจกรรมที่ใช้แรง เช่นทำสวน ทำงานบ้าน หรือต้องเดินทางไกล แต่เพราะกล้วยตากมีน้ำตาลสูงกว่ากล้วยน้ำว้าเกือบสองเท่า จึงต้องระวังโดยเฉพาะผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง ควรกินแค่ครึ่งชิ้นถึงหนึ่งชิ้นต่อวันก็เพียงพอค่ะ หากคุณต้องการพลังงานเบาๆ เพื่อสุขภาพประจำวัน กล้วยน้ำว้าสุกก็คือคำตอบที่ดีที่สุด หากคุณต้องการพลังงานเร็วในช่วงที่ใช้แรงมาก กล้วยตากก็ช่วยเติมเต็มได้ค่ะ กล้วยทั้งสองชนิดนี้ไม่ได้มีใครดีกว่ากันเสมอไป แต่มีช่วงเวลาที่เหมาะสมต่างกัน เหมือนชีวิตเราค่ะ บางช่วงต้องการความเบาและสมดุล แต่บางช่วงก็ต้องการความเข้มข้นเพื่อก้าวต่อไปอย่างมีแรงใจ ความพอดีคือหัวใจของสุขภาพ ในวัยเกษียณ การกินไม่ใช่แค่เพื่อให้อิ่ม แต่เพื่อรักษาความสมดุลของร่างกาย กล้วยทั้งสองชนิดนี้เป็นของไทยง่ายๆ ที่ช่วยให้เรารู้จักหลักการนั้นได้ชัดเจนขึ้น อย่ากินเพราะความเคยชินเพียงอย่างเดียว แต่ให้กินเพราะรู้ว่าร่างกายต้องการอะไร กล้วยน้ำว้าอาจเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยดูแลสุขภาพอย่างเงียบๆทุกวัน ส่วนกล้วยตากก็เปรียบเสมือนเพื่อนที่พร้อมมอบพลังในวันที่เราต้องการแรงใจเพิ่มขึ้น ถ้าเราเข้าใจจังหวะของร่างกายตัวเองได้แบบนี้ เราก็จะสามารถเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้กับตัวเองได้โดยไม่ต้องอด ไม่ต้องฝืน และไม่ต้องกลัวอาหารอีกต่อไป
กินกล้วยอย่างไรให้สุขภาพดี แม้กล้วยจะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มาก แต่วิธีกินและเวลาที่กินก็มีผลต่อสุขภาพไม่น้อยเลยนะคะ หลายคนอาจคิดว่ากล้วยจะกินตอนไหนก็ได้ เพราะมันคือผลไม้ธรรมชาติ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การเลือกเวลาที่เหมาะสม และรู้จักปริมาณที่พอดี จะช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากกล้วยได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในวัยเกษียณ ที่ระบบย่อยอาหาร และระดับน้ำตาลในเลือดเปลี่ยนไปตามวัยค่ะ หนึ่ง กินกล้วยหลังอาหารเช้า ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี ผู้สูงอายุจำนวนมากมักมีปัญหาท้องผูก เนื่องจากระบบย่อยทำงานช้าลง และเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลงค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกหนึ่งลูกหลังอาหารเช้า ถือเป็นตัวช่วยง่ายๆที่ได้ผลดีมาก เพราะใยอาหารในกล้วยจะช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ ทำให้ขับถ่ายสะดวกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ กล้วยยังมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหาร จึงไม่ทำให้แน่นท้อง เหมาะกับผู้สูงอายุที่กินอาหารเช้าเบาๆ เช่นโจ๊ก ข้าวต้ม หรือขนมปัง ถ้าอยากให้ได้ผลดียิ่งขึ้น ลองดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วตามหลังกล้วยนะคะ จะช่วยให้ใยอาหารพองตัวและทำงานได้เต็มที่ ยิ่งช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นเวลาในทุกเช้าเลยค่ะ สอง กินก่อนออกกำลังกายเบาๆ เพิ่มพลังได้โดยไม่หนักท้อง สำหรับผู้สูงอายุที่ชอบเดินออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมเบาๆ อย่างรดน้ำต้นไม้ ทำสวน หรือปั่นจักรยานช้าๆ การกินกล้วยน้ำว้าสุกครึ่งลูกถึงหนึ่งลูกก่อนออกแรง สามสิบ นาที จะช่วยเติมพลังให้ร่างกายได้ทันที เพราะน้ำตาลธรรมชาติในกล้วย เช่น กลูโคส ฟรุกโตส และซูโครส จะถูกดูดซึมอย่างรวดเร็ว กลายเป็นพลังงานที่ร่างกายใช้ได้ทันที ไม่ทำให้เหนื่อยง่าย ที่สำคัญ กล้วยยังช่วยป้องกันอาการตะคริว เพราะมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งช่วยรักษาสมดุลเกลือแร่ในร่างกาย เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายตอนเช้าหรือเย็น สาม หลีกเลี่ยงกล้วยตากตอนเย็นหรือก่อนนอน หลายท่านชอบกินของว่างตอนหัวค่ำ เช่นกล้วยตากหนึ่งชิ้น เพราะคิดว่าเป็นของธรรมชาติไม่อ้วน แต่ในความเป็นจริง กล้วยตากมีน้ำตาลเข้มข้นสูงค่ะ น้ำตาลส่วนเกินที่ร่างกายไม่ได้ใช้ จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสม โดยเฉพาะในช่วงก่อนนอนที่ระบบเผาผลาญทำงานช้าลง ถ้ากินกล้วยตากก่อนนอนบ่อยๆ อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงตอนเช้า และน้ำหนักเพิ่มโดยไม่รู้ตัวค่ะ ถ้าอยากกินของหวานก่อนนอนจริงๆ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นกล้วยน้ำว้าสุกครึ่งลูก พร้อมน้ำอุ่นสักแก้ว จะช่วยให้นอนหลับง่าย และไม่เพิ่มภาระให้ร่างกาย สี่ อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอหลังรับประทานกล้วย กล้วยมีใยอาหารสูง หากกินโดยไม่ดื่มน้ำเพียงพอ อาจทำให้รู้สึกแน่นท้องได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบทางเดินอาหารทำงานช้ากว่าปกติ หลังรับประทานกล้วยทุกครั้ง ควรดื่มน้ำตามประมาณหนึ่งแก้ว เพื่อช่วยให้ใยอาหารทำงานได้ดี และช่วยให้ระบบย่อยทำงานราบรื่นขึ้นค่ะ การดื่มน้ำยังช่วยให้ผิวพรรณชุ่มชื้น และลดความเสี่ยงการเกิดนิ่วในไตอีกด้วยนะคะ ห้า ปริมาณที่เหมาะสมคือหัวใจสำคัญ กล้วยแม้จะดี แต่ถ้ากินมากเกินไป ก็อาจได้รับน้ำตาลและพลังงานมากเกินไปโดยไม่รู้ตัว สำหรับผู้สูงอายุทั่วไป ควรกินกล้วยน้ำว้าสุกวันละหนึ่งลูก หรือกล้วยตากไม่เกินครึ่งชิ้นถึงหนึ่งชิ้นเล็กต่อวัน และถ้าเป็นผู้ที่เป็นเบาหวานหรือความดันสูง ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนากรก่อนเลือกรับประทานเป็นประจำ กล้วย ของดีที่ไม่ชวนมองข้าม บางครั้งสิ่งเรียบง่ายที่สุดกลับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิต เหมือนกับกล้วย ผลไม้พื้นบ้านที่อยู่คู่คนไทยมานาน จากรุ่นแม่สู่รุ่นลูก รุ่นหลานสู่รุ่นต่อไป เรามักเห็นกล้วยอยู่ในทุกช่วงชีวิต ตั้งแต่เกิดจนแก่ เด็กเล็กกินกล้วยบดเป็นอาหารมื้อแรก ผู้ใหญ่กินกล้วยสุกช่วยระบบขับถ่าย ส่วนผู้สูงอายุก็ใช้กล้วยเป็นของว่างเบาๆ ที่ให้พลังงานโดยไม่ต้องกลัวอ้วน กล้วย อาจดูเป็นของธรรมดา แต่ถ้าเรามองให้ลึกจะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยคุณค่าที่ซ่อนอยู่ ทั้งในด้านโภชนาการและในความหมายของชีวิต กล้วยหนึ่งลูกให้พลังงานที่พอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป เหมือนชีวิตของผู้สูงวัยที่ผ่านโลกมามาก รู้จักคำว่าพอดีดีกว่าใคร เราไม่ต้องการความหวือหวา ไม่ต้องการสิ่งฟุ่มเฟือย แค่สิ่งเรียบง่ายที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง และใจสงบก็เพียงพอแล้วค่ะ ลองสังเกตดูสิคะ เวลาที่เรากินกล้วยสุกหนึ่งลูก มันทำให้รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก เนื้อนุ่มๆ หวานละมุน ไม่ต้องเคี้ยวแรง ย่อยง่าย รู้สึกอิ่มสบาย สำหรับผู้สูงอายุหลายคน นี่อาจไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่คือเพื่อนในยามเหงา เวลานั่งคนเดียว หรือรู้สึกไม่มีแรง แค่ได้กล้วยสักลูกกับน้ำอุ่นสักแก้ว ก็เหมือนเติมพลังใจขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ในทางสุขภาพ กล้วยช่วยดูแลได้รอบด้านค่ะ ช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูกที่มักพบในวัยสูงอายุ มีโพแทสเซียมที่ช่วยควบคุมความดันโลหิต มีวิตามิน บี หก ที่ช่วยให้สมองและระบบประสาททำงานได้ดีขึ้น และมีแมกนีเซียม ที่ช่วยคลายความเครียด ทำให้นอนหลับได้ลึกขึ้น สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อทำเป็นนิสัยทุกวัน ก็กลายเป็นการดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องเสียเงินแพง แค่ใส่ใจอาหารใกล้ตัวเท่านั้นเองค่ะ และในวันที่ร่างกายอ่อนแรง กล้วยก็ยังเป็นพลังง่ายๆที่เข้าถึงได้ บางคนใช้กล้วยแทนอาหารเช้าในวันที่รีบ บางคนใช้กล้วยตากติดกระเป๋าไว้ เวลาหิวก็หยิบมากินแทนของหวาน สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือวิถีของความพอดีที่ช่วยให้สุขภาพดีโดยไม่รู้ตัว กล้วยยังสอนเราได้อีกอย่างค่ะ ว่ามันไม่ได้เติบโตในที่ร่มเย็นเสมอไป แต่เติบโตในแดดแรง ฝนตก ลมพัด แต่ก็ยังให้ผลที่หวาน นุ่ม และเต็มไปด้วยประโยชน์ เหมือนชีวิตของผู้สูงวัยที่ผ่านเรื่องยาก และเรื่องดีมาแล้ว แต่ก็ยังยิ้มได้ อ่อนโยน และพร้อมให้ความรักกับทุกคนรอบตัวค่ะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณหยิบกล้วยขึ้นมากิน อย่าคิดแค่ว่ากำลังกินผลไม้ แต่ให้คิดว่าคุณกำลังให้ของขวัญกับร่างกาย ของขวัญที่มาจากธรรมชาติ อ่อนโยน เรียบง่าย และจริงใจ สุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องเริ่มจากของแพงหรือของหายากเลยค่ะ
บางทีมันอาจเริ่มจากกล้วยน้ำว้าสุกหนึ่งลูก ที่เรากินอย่างรู้คุณค่าในแต่ละวัน สิ่งสำคัญคือความตั้งใจในการดูแลตัวเอง เพราะต่อให้กล้วยมีประโยชน์แค่ไหน ถ้าเรากินอย่างละเลย ไม่ใส่ใจสุขภาพโดยรวม ประโยชน์ก็จะลดลง แต่ถ้าเรากินด้วยความรู้เท่าทัน รู้จักประมาณตัว และรู้ว่าทำไปเพื่อสุขภาพ กล้วยหนึ่งลูกนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตที่แข็งแรง สดใส และมีความสุขในทุกวันก็ได้ค่ะ กล้วยน้ำว้าสุก และกล้วยตาก ต่างก็มีประโยชน์ในแบบของตัวเองค่ะ เพียงแต่ถ้าพูดถึงน้ำตาล กล้วยตากจะมีมากกว่ากล้วยน้ำว้าอย่างชัดเจน ดังนั้น หากคุณเป็นผู้สูงอายุที่ต้องควบคุมน้ำตาล หรือระวังเรื่องน้ำหนัก ขอให้เลือกรับประทานกล้วยน้ำว้าสุกวันละหนึ่งลูกก็เพียงพอแล้วค่ะ แต่ถ้าวันไหนออกแรงมากหรือเดินทางไกล กล้วยตากก็ยังเป็นของว่างที่ช่วยเพิ่มพลังได้ดีเช่นกันค่ะ จำไว้ค่ะ สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แค่เลือกกินอย่างรู้เท่าทัน ก็เพียงพอที่จะดูแลหัวใจ และร่างกายให้แข็งแรงในทุกวัน เมื่อรู้แล้วว่ากล้วยแต่ละแบบมีประโยชน์ และปริมาณน้ำตาลต่างกัน คุณเลือกได้หรือยังคะ ว่าวันนี้จะให้กล้วยแบบไหนเป็นของว่างดูแลสุขภาพของคุณคะ